จางวางตรี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพ็ชรบูรณ์อินทราไชย ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระราชโอรสพระองค์ที่แปด ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก ทรงประสูติเมื่อวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ณ พระตำหนักมรกตสุด เกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานเขตพระราชฐานนี้ว่า พระจุฑาธุชราชสถาน ตามพระนามของเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก ซึ่งประสูติณที่แห่งนั้นเมื่อทรงพระเยาว์ทรงมีพระนามลำลองว่าทูลกระหม่อมติ๋ว พระองค์ทรงมีพระเชษฐภคินี พระเชษฐา และพระอนุชาร่วมพระชนนีเดียวกันทั้งหมดเจ็ดพระองค์ ต่อมาในวันที่ สิบแปด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพ็ชรบูรณ์อินทราไชย หลังจากได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมแล้ว ก็ทรงเดินทางไปศึกษาต่อยังประเทศอังกฤษ พร้อมกับเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ และเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช โดยทรงเข้ารับการศึกษาณมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ หลังจากสำเร็จการศึกษาทรงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยทรงสอนวิชาภาษาอังกฤษที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และทรงเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนเพาะช่างอีกด้วย เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก ทรงมีพระทัยใฝ่ในงานด้านศิลปะ โปรดการทรงแกรนด์เปียโน ฮาร์ป และไวโอลิน และโปรดศิลปะการแสดงละคร เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก ทรงเป็นต้นราชสกุลจุฑาธุช โดยทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าบุญจิราธรชุมพล พระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนจะอภิเษก พระองค์ทรงมีหม่อมอยู่ก่อนแล้วสองท่านคือ หม่อมละออ สกุลเดิมสิริสัมพันธ์ ธิดาพระนมอินทร์สิริสัมพันธ์ และหม่อมระวี สกุลเดิมไกยานนท์ ซึ่งทั้งสองเป็นนางละครจากคณะละครวังสวนกุหลาบ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก ไม่ทรงมีพระโอรสหรือพระธิดากับพระชายา แต่ทรงมีพระโอรสพระธิดาอย่างละพระองค์ที่ประสูติแต่หม่อมทั้งสอง ดังนั้นเมื่อแรกประสูติพระบุตรทั้งสองจึงมีฐานันดรศักดิ์เป็นเพียงหม่อมเจ้าเท่านั้น ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด จึงโปรดเกล้าให้เลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า พระธิดาในเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลกมีพระนามว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา ประสูติแต่หม่อมละออ ส่วนพระโอรสมีพระนามว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัตร ประสูติแต่หม่อมระวี ด้วยความที่พระองค์เจ้าวรานนทวัตร มีหม่อมมารดาเป็นนางละครมาก่อน จึงทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้ามพระองค์เจ้าวรานนทวัตรจากการสืบราชบัลลังก์ ด้วยทรงมองว่ามีมารดาเป็นสตรีที่ไร้สกุลรุนชาติ ดังปรากฏในพระบรมราชโองการตอนหนึ่งความว่า ให้ข้ามหม่อมเจ้าวรานนทวัตร ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย นั้นเสียเถิด เพราะหม่อมเจ้าวรานนทวัตรมีแม่ที่ไม่มีชาติสกุล เกรงว่าจะไม่เป็นที่เคารพแห่งพระบรมวงศานุวงศ์ ด้วยเหตุนี้พระองค์เจ้าวรานนทวัตรผู้เป็นทายาทในสายสวภาจึงมิได้สืบราชสมบัติ เช่นเดียวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ที่มีหม่อมมารดาเป็นชาวต่างชาติ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ทรงมีพระวรกายไม่แข็งแรง โดยประชวรพระโรคภวักกะ หรือโรคไตพิการเรื้อรัง ประกอบกับเกิดเป็นพระโรคบิด และมีพระหทัยอ่อนล้า คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถประคับประคองพระอาการอย่างเต็มที่ แต่พระอาการทรงบ้างทรุดบ้าง และมีพระอาการอ่อนเพลียลงตามลำดับ จนกระทั่งวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ก็ทรงสิ้นพระชนม์ ณ วังประทุมวัน สิริพระชนมายุได้ สามสิบเอ็ด พรรษา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เชิญพระศพมาประดิษฐานบนแว่นฟ้าสามชั้น ประกอบพระโกศทองน้อย ณ ตำหนักปารุสกวัน และมีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ พระเมรุท้องสนามหลวง